สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูไข่มุกนะคะ คุณครูไข่มุกจะมาสอนออนไลน์ในวิชาประวัติศาสตร์ แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีนักเรียนอีกครั้งนะคะ ในวันนี้ก็พบกับคุณครูไข่มุกในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะคุณครูไข่มุกก็จะมาสอนกันในเรื่อง เอกลักษณ์ท้องถิ่นค่ะ นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าเอกลักษณ์ท้องถิ่นเนี่ยมีความสำคัญและมีความเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะ แล้วอะไรคือเอกลักษณ์ท้องถิ่นของบ้านเรา เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูไข่มุกก็จะมาสอนและยกตัวอย่างไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนนะคะ เราก็ต้องมารู้ก่อนว่าจุดประสงค์ของการเรียนรู้เนี่ยเรียนเพื่ออะไรบ้างนะคะ เพื่อที่จะให้เรานะคะ ระบุสิ่งที่ตนรักและภาคภูมิใจในท้องถิ่นค่ะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนนะคะ เราก็ต้องมาทบทวนความรู้กันนิดนึงนะคะนักเรียน แหล่งวัฒนธรรมในชุมชน เป็นสถานที่ที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญงอกงาม และความเป็นมาของชุมชนนะคะ แหล่งวัฒนธรรมทางด้านศาสนา ศาสนสถานนะคะ เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะคะ เป็นศูนย์รวมจิตใจของศาสนิกชนนะคะคุณครูขอยกตัวอย่างเช่นวัดนะคะ ที่ศาสนาพุทธเนี่ยให้ความเคารพนับถือแล้วก็ทำพิธีกรรมที่วัดกันนะคะ ของชาวพุทธ ส่วนชาวคริสต์ก็จะเป็นโบสถ์ใช่ไหมคะ แล้วก็มัสยิดก็เป็นของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนั่นเอง แหล่งวัฒนธรรมทั่วไปในชุมชนนะคะ ได้แก่โบราณสถาน พิพิธภัณฑ์ และสถานที่ต่างๆนะคะ เช่นตลาด ทำไมตลาดถึงจัดว่าเป็นแหล่งวัฒนธรรมล่ะคะนักเรียน เพราะว่ามีความเป็นมาของผู้คนใช่ไหมคะ แล้วก็แหล่งรวบรวมวัฒนธรรมต่างๆนั่นเองค่ะ สิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของคนในท้องถิ่นหรือว่าสิ่งที่ภาคภูมิใจในท้องถิ่นนะคะ นักเรียนมีความภูมิใจในท้องถิ่นของตนอย่างไรบ้างคะ ในแต่ละท้องถิ่นนะคะ ก็จะมีสิ่งต่างๆที่เป็นความภาคภูมิใจของคนในท้องถิ่นนะคะ เช่น สิ่งของ สถานที่ ภาษา วัฒนธรรม หรือว่าประเพณีนั่นเองค่ะ อย่างเช่น คุณครูไข่มุกนะคะ คุณครูไข่มุกก็เป็นคนจังหวัดระนอง และก็เป็นคนภาคใต้นะคะ คุณครูไข่มุกก็จะมีความภาคภูมิใจในภาษาใต้ของตนเองนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ ไม่เหมือนใครค่ะนักเรียน สถานที่สำคัญในท้องถิ่นนะคะ มีทั้งที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ สถานที่ราชการ และแหล่งชุมชนของคนในชุมชนนะคะ เช่น อนุสาวรีย์ ศาลหลักเมือง ศาลากลางจังหวัดนะคะ คุณครูไข่มุกขอยกตัวอย่างนะคะ อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะคะ เป็นสถานที่สำคัญของจังหวัดนครราชสีมา หรือว่าโคราชนั่นเองค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนในจังหวัดนครราชสีมานะคะ สิ่งของที่สำคัญในท้องถิ่นอ่าคือสิ่งของที่คนในท้องถิ่นนะคะ ยอมรับและก็ยกย่องให้เป็นของที่คู่บ้านคู่เมืองนะคะ เช่น พระพุทธชินราชในจังหวัดพิษณุโลก งาช้างดำในจังหวัดน่านนั่นเองค่ะ อ่า นี่ก็คือภาพนะคะ งาช้างดำในจังหวัดน่านนะคะ อันนี้ค่ะนักเรียน อ่า ส่วนภาพต่อไปนะคะ ก็จะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ ในจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็ถือว่าเมื่อเราเห็นภาพนี้แล้วนะคะ ก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธานะคะ ของชาวพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ สิ่งที่เป็นของคู่บ้านคู่เมืองนี้ เป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตาของท้องถิ่น ช่วยดึงดูดคนต่างชาติให้มาเยี่ยมชม ทำให้ท้องถิ่นของเรามีชื่อเสียง เราจึงควรรักและภาคภูมิใจนะคะ ของที่สำคัญในท้องถิ่นบ้านเรา ภาษาถิ่น คือ ภาษาที่ใช้พูดกันนะคะ ในแต่ละท้องถิ่น ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตนนะคะ ทั้งถ้อยคำและสำเนียง เช่น ภาคเหนือนะคะ ก็จะเป็นภาษาคำเมือง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ก็จะเป็นภาษาอีสานนั่นเองค่ะ วัฒนธรรมประเพณี พูดนะคะ ภาษาถิ่นเหนือนะคะ ใช้คำว่าอู้ พูด ภาษาถิ่นอีสานนะคะ ใช้คำว่าว่าวนะคะ ส่วนภาคใต้บ้านเรานะคะ คำว่าพูดเนี่ย ใช้คำว่าแล้งค่ะ ประเพณีท้องถิ่น แต่ละท้องถิ่นนะคะ มีประเพณีที่แตกต่างกัน เช่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ก็มีประเพณีบุญบั้งไฟ ส่วนภาคใต้บ้านเรานะคะ ก็จะมีประเพณีชักพระนั่นเองค่ะ นักเรียนหลายๆคนคงจะเห็นแล้วใช่ไหมคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในจังหวัดสงขลาและก็หาดใหญ่นะคะ ก็จะมีเรือพระผ่านหน้าบ้านนั่นเองค่ะ ภาพนะคะ นี่คือภาพบรรยากาศนะคะ ของประเพณีบุญบั้งไฟและประเพณีชักพระของบ้านเรานั่นเองค่ะ วัฒนธรรมในท้องถิ่นนะคะ เป็นวิถีชีวิตของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่ถ่ายทอดสืบต่อกันมานะคะ หรือพูดง่ายๆว่าเราสืบทอดมาจากบรรพบุรุษของเรานั่นเองค่ะ คนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ก็จะนิยมรับประทานข้าวเหนียวนะคะ อ่า แทนข้าวสวยนะคะ ก็เป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นประเพณีอีกอย่างหนึ่งของชาวภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยนะคะนักเรียน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ก็จะรับประทานข้าวเหนียวนะคะ ส่วนภาคกลางนะจากภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่า ข้าวเหนียวเนี่ยบ่งบอกถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช่ไหมคะ แล้วก็บ้านเรือนไทยลักษณะแบบนี้ บ่งบอกถึงว่าความเป็นอยู่อาศัยของคนภาคกลางนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ บทสรุปนะคะ สถานที่วัฒนธรรม ประเพณีและสิ่งต่างๆในท้องถิ่นนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของคนในท้องถิ่นเอ่ย ลักษณะต่างๆในท้องถิ่น ความเป็นอยู่ในท้องถิ่น หรือแม้กระทั่งการกินประเพณีและก็วัฒนธรรมต่างๆในท้องถิ่นนะคะ ทุกคนนะคะที่อยู่ในท้องถิ่นนะคะ จึงควรช่วยกันรักษาดูแลและไม่ทำลายนะคะ เพื่อให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยอยู่คู่กับท้องถิ่นเราตลอดไป เหมือนที่บรรพบุรุษเราได้สร้างและก็ได้ทำเอาไว้นั่นเองค่ะ ถ้าเป็นเรื่องราวที่ดีๆเนี่ยเราต้อง เก็บรักษาเอาไว้ส่งต่อถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของเรานะคะนักเรียน เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการเรียนรู้วัฒนธรรมในท้องถิ่นของบ้านเรา นักเรียนอย่าลืมนำความรู้ที่ได้ไปทำแบบฝึกหัด และอย่าลืมนำความรู้ที่ได้ไปอนุรักษ์ท้องถิ่นของบ้านเรากันด้วยนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับวิดีโอที่เพิ่งดูจบไปเมื่อสักครู่นี้ อย่าลืมทำการบ้านมาส่งครู และทบทวนบทเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ